สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัว Star Pass Tier 50 นะครับผมก็วันนี้นะครับ Star Pass Tier 50 ของเราปลดกันเป็นที่เรียบร้อยนะก็วันที่ 15 เดือน 12 นะตอนนี้นะครับ Star Pass ของเรามาถึง 50 แล้วนะแต่ว่าพี่เนี่ยฟาร์มไปถึง100 กว่าแล้วนะเว้ยทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราเคลมให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะมันอ่านว่าอะไรซอยแจ็คป่ะนะตัวเนี้ยเดี๋ยวมันน่าคล้ายๆเหมือนหมายเลข 17 เลยนะครับโอเคพี่ขออนุญาตเคลมตรงนี้เลย นี่นะครับผมมันเป็น เหมือนหมายเลข 17 แก่ๆป่ะวะหรือว่าไม่ใช่ว่ามันถือดาบอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของตัวเมื่อกี้นะ SOY ใช่ปะซอยแจ็คมันอ่านอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะอ่านผิดขออภัยนะก็จะเป็นตัวละคร 6 ดาวนะพี่ว่าตรงนี้น่าจะ bug นะ category อะไรตรงนี้มันน่าจะ bug นะหรือว่ามันไม่มีไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ขอทำเป็นเวล175 ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวทำเป็นเวล175 ก่อนโอเคแบบนี้ เรียบร้อยทำเป็นเวล175 damage แค่ 3,000 เองเหรอ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันดิ damage อยู่ที่ 2.99 4 วิโจมตีระยะ 50 ตัวละครวางพื้นมีติด burn นะครับแล้วก็ค่า cost เนี่ยอยู่ที่400 นะครับนะตัวนี้ทุกคนจำตรงนี้ไว้นะจำไว้นะว่ามันไม่มีธาตุนะครับจำไว้จำรายละเอียดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Mode ดีกว่านะครับตอนนี้พี่ก็อยู่หน้า Infinity นะเดี๋ยวเข้าไปเจอกันใน Training Mode ดีกว่าว่าตัวเนี้ยมันจะแบบ คือแบบเก่งไหมหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ ขึ้นไหลก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนมีถือดาบเท่อยู่นะถือดาบ2มือเท่ดีน่าจะใส่ blessing ถือดาบแบบนี้ให้ก็น่าจะเฟี้ยวเลยแต่ตัวละครมัน ผู้ชายว่าแก่ๆเนาะไม่รู้พี่ไม่เคยดูเหมือนกันนะการ์ตูนเรื่องนี้นะโอเคมา Training Mode นะครับกดไปตรงนี้ Training Mode จัดไปนะ โอเคทุกคนพี่ได้ทำการ spawn มอนออกมา1ตัวนะครับเลือดอยู่ที่6ล้านนะเป็นมอนโคนนะครับก็เดี๋ยววางตัวนี้ไปเลยนะครับนี่วางไปเลยนะครับ รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นติด burn นะครับติด burn 7ประมาณ7ครั้งนะติด burn 7ครั้งใน12วินะครับ damage ก็อยู่ที่ 2.99 ไม่มีท่าจริงๆด้วยว่ะไม่มีท่านะหรือว่าอาจจะ bug อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่50นะ4วิโจมตีติด burn แบบนี้นะทุกคนแต่ว่าไม่มีธาตุเว้ย โอเคช่างมันไม่เป็นไรนะครับไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เนาะอัพขั้นที่1 damage เป็น 27,000 ใช้เงิน 2,600 นะครับ แล้วก็ ขั้นที่2เนี่ยตัว damage จะเป็น 75,000 นะครับใช้เงิน 11,500 เลยเหรอ แล้วก็ขั้นที่3นะครับ damage จะเป็น 260,000 นะครับแล้วก็ตัว cooldown เนี่ยเพิ่มจาก4วิเป็น7วินะทุกคนตัวเงินในการอัปเกรดขั้นนี้จะอยู่ที่ 17,500 โคตรแพง แล้วก็ตัวนี้นะครับขั้นที่4นะ damage เรากระโดดไปเป็น 1,920,000 ระยะเพิ่มจาก50เป็น100นะครับตัวแอนิเมชันเนี่ยชื่อว่า Flaming Implosion นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันตรงนี้กันนะครับใช้เงิน 900,000 นะครับขั้นนี้นะ 900,000 รูปแบบก็จะเปลี่ยนจาก cone นะครับเป็น circle แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงนะทุกคนแบบว่าไม่มีเสียงแอนิเมชันอะไรนะครับเป็นแบบการโจมตีประมาณนี้เฮ้ยสเก็ตบอร์ดใช่ไหมทุกคน ใช่ปะเห็นเหมือนกันไหม สเก็ตบอร์ด เนี่ยมันขี่สเก็ตบอร์ดใช่ปะ เออพี่ชอบดาบกับพี่ชอบดาบนะมันน่าจะมี blessing นะโอ้ถ้ามี blessing นี่สวยเลยเนี่ยมันขี่สเก็ตบอร์ดจริงด้วยแล้วก็แบบขี่สเก็ตบอร์ดเข้าไปโจมตีอะไรประมาณนี้นะทุกคน อ่ะก็ตัวนี้ตัวละครตัวนี้มีทั้งหมด4ขั้นนะ damage สุดแล้วนะครับอยู่ที่1,900,000นะ7วิโจมตีระยะ100ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เก่งมากนะมันไม่มีธาตุด้วยอ่ะประมาณนี้นะทุกคน1ตัวเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ466คูณ2อ่ะก็ประมาณเท่าไหร่900,000นิดๆนะประมาณ900,000นิดๆตัวละครตัวนี้น่าจะวางได้8ตัวอยู่แล้วล่ะครับเดี๋ยวพี่ลองวางดูดิถ้าวางได้เกิน5ตัวก็น่าจะวางได้8อ่ะ วางได้เกิน5ตัวนะทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวางขั้นแบบธรรมดาให้ดูด้วยนะขั้นธรรมดา ก็คือขั้นนี้มันอาจจะแพงไปสำหรับการเล่น raid เล่น story เนาะเราเอาสักขั้นนี้ไหม เนี่ยขั้นนี้นะครับเนี่ยขั้นนี้ก็คือขั้นที่3นะครับเนี่ย damage 260,000นะส่วนขั้นนี้อาจจะไปเล่น infinite แต่จริงๆเล่น raid ก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาเทียบ damage กันดีกว่านะครับก็เอาเจ้าจูฮาบัตนะครับ buff 300% นะ ถ้า buff 300%แล้วเนี่ยขั้น max damage อยู่ที่7,700,000เนาะระยะ120นะครับแล้วก็ตัวไอเนี่ยครับ นี่นะขั้นทั่วไปนะขั้นธรรมดานะขั้นตัวนี้ใช้เงินแค่ 32,000นะ32,000 damage 1,040,000นะครับระยะ60นะแต่รูปแบบการโจมตีเป็นโคนที่แคบไปหน่อยนะแคบมากๆมันแคบไป ให้เทียบให้ดูแอนิเมชันนะแอนิเมชันของ2ตัวก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอขายเจ้าตัวนี้ก่อนมัน damage แรง ขอเพิ่มเลือดด้วย เป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่7ล้านกับจำ damage ไว้นะจำ damage ไว้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเอาอุราฮาระ buff แทนดูนะครับเอาอุราฮาระ buff แทนดู ก็จะติด burn ประมาณนี้เลยแบบนี้ เดี๋ยวรอ buff หมดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรอ buff หมดก่อน ทุกคนตอนนี้ buff หมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะวางเจ้าอุราฮาระนะครับวางเจ้าอุราฮาระตรงนี้นะครับแล้วก็ buff 250% ให้ดู buff 250% ให้ดูนะครับเมื่อกี้ 7.7 ก็เหลือ 6.74 นะครับเมื่อกี้ตัวนี้ประมาณ 1,040,000 ก็จะเหลือประมาณ 900,000 นะครับ 911,000 ประมาณนี้นะครับระยะเหมือนเดิมนะทุกคนระยะเหมือนเดิมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งมากแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการปรับมาใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าพวกตัว Star Pass นะครับมันชอบมีปัญหาชอบบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีปรับมาเพิ่มในอนาคตอะไรเงี้ยอาจจะเก่งขึ้นได้นะทุกคนนะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ